ฮัลโหล มาหรือยังคะมาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้อง2 ขวบแล้ว จะบอกว่ายังไม่เปิดเทอมนะคะแล้วก็เรียนออนไลน์ด้วย ใช่ยังไม่เปิดแต่ว่ามีคนขอชุดนักศึกษามานะคะก็เลยได้ใส่นะคะซึ่งบอกเลยว่าเวลาเปิดเทอมหนูก็ไม่เคยใส่เลยนะคะแม่จ้างก็คือไม่ใส่เลย mini heart แอบรักพี่ปีชองเหรอ ให้เป็นพี่วันหนึ่งจะเอาอะไรคะ <laughs> พี่รหัสค่ะลิงก์สายรหัสหน่อย พี่รหัสค่ะขอตังค์หน่อยค่ะ <laughs> ได้ไปเล่น Popcat ไหมเล่นแต่ว่าหนูเอาไปให้ทาก้ากับเซน่าเล่นด้วยแบบไปจิ้ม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 แต่ว่าเล่นไปแป๊บเดียวนะคะก็ไม่ได้เล่น แยกทาก้ากับเซน่า ถ้าตัวเหลือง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 แบบ จะบอกว่าเหลืองเหลืองแบบสกปรกไม่ได้เพราะเป็นทั้งคู่เหลืองเหลืองแบบครีมครีมอะตัวนั้นคือทาก้านะคะถ้าตัวไหนที่ขาวเทาอะตัวนั้นคือเซน่า ทาก้า ไม่ขวางคือไม่ใช่ทาก้าเลยอะ ทาก้าหนูจะนั่งนอนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ นี่มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ ป๊อปทาก้า อาปากเร็วอาปากเร็วอาปากเร็ว แป๊บเดียวไม่มีอยู่จริงเฮ้ย40 นาทีแล้ว เดี๋ยว 5 ทุ่ม 20ไปนะคะ ทาก้ามาตามนอนแล้วดูสิ อุ้ยไอกูไอกูไอกู ทาก้าง่วงนอนปกติทาก้าจะนอนที่นอนตรงนี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเธอรักเราไหมเรารักเธอนะเรารักเธอนะ ไปแล้วนะคะปิดไฟปิดไฟ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฉันไปกดโอชิเธอก่อน คามิเลยได้ไหมคะ แพ้ชุดนักศึกษาไม่แพ้แล้วหรอไม่แพ้แล้วหรอ
ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง โอ้ที่รักฉันแพ้ให้เธอทุกทาง หมดหัวใจ แพ้เธอหมดทุกทาง